สวัสดีนักเรียนม.ปลายทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเรียนกันในวิชาพระพุทธศาสนานะครับ ในหัวข้อเรื่องศาสนพิธีและพิธีกรรมทางศาสนาครับ ก่อนจะเริ่มเรียนกันนะครับ คุณครูขอฝากคำถามให้นักเรียนคิดเล่นๆก่อนนะครับ จริงๆไม่ใช่เชิงว่าคิดเล่นๆหรอกนะครับ เป็นการถามสิ่งที่เรียนเคยผ่านมาแล้วแหละว่าศาสนพิธีคืออะไรนะครับ และนักเรียนเนี่ยรู้จักกับศาสนพิธีอะไรบ้างนะครับ คำถามนี้ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ ศาสนพิธีนะครับก็คือพิธีกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับศาสนาของเรานะครับ ซึ่งที่นักเรียนเคยผ่านมาอาจจะเป็นพิธีง่ายๆนะครับเช่นเรื่องของงานบวชใช่ไหมครับหรืองานศพที่เคยไปร่วมมาใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วศาสนพิธีเนี่ยยังมีมากมายยิ่งกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวนี้จะได้เรียนรู้กัน สำหรับก่อนที่จะเรียนกันนะครับ ว่าศาสนพิธีเนี่ยมีพิธีอะไรบ้างนะครับ เรามาจำแนกนะครับประเภทของศาสนพิธีเนี่ยนะครับกันดีกว่า ซึ่งเราสามารถจำแนกได้2ประเภทครับประเภทแรกนะครับเป็นศาสนพิธีที่ปรากฏในพุทธบัญญัติ ก็คือศาสนพิธีที่พระเจ้านะครับทรงบัญญัติไว้และก็มีครั้งตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะครับ ได้แก่พิธีเวียนเทียนนะครับ พิธีถวายสังฆทาน พิธีถวายผ้าอาบน้ำฝน พิธีทอดกฐิน และพิธีปวารณาครับ นอกจากนี้นะครับยังมีศาสนพิธีที่นะครับเกิดขึ้นภายหลังนะครับ เรียกว่าศาสนพิธีที่นำพระพุทธศาสนาครับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ได้แก่การทำบุญในโอกาสต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานมงคล เช่นทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับ หรืองานอวมงคล เช่นงานศพนะครับ ทีนี้นะครับเรามาสู่พิธีแรกกันครับ คุณครูมีคำใบ้ให้เรียนนะครับ3พิธีด้วยกัน นะครับ ข้อแรกเขาบอกว่าจัดในวันสำคัญทางศาสนา 4 วัน อันนี้คุณครูใบ้ให้ครับ ได้แก่วันวิสาขบูชานะครับ วันมาฆบูชา วันอาสาฬหบูชา และวันอัฐมีบูชาครับ ข้อ2นะครับเขาบอกว่า ภิกษุสามเณรนะครับจะเป็นการเดินนำนะครับ พุทธศาสนิกชนอย่างพวกเราเนี่ยครับจะเดินตาม และข้อสุดท้ายครับ คือหลังจากทำพิธีเสร็จนะครับ จะมีการจัดเทศกันพิเศษนะครับ1กัน ง่ายใช่ไหมครับ ข้อนี้คือพิธีอะไรครับนักเรียน พิธีเวียนเทียนนั่นเองนะครับในการเวียนเทียนนะครับก็จะจัดขึ้นในวันสำคัญทางศาสนา4วันนะครับโดยปกตินะครับเราที่เป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ยก็จะร่วมกันใน3วันคือวันวิสาขบูชาวันมาฆบูชาวันอาสาฬหบูชาส่วนในวันอัฐมีบูชาเนี่ยจะเป็นพิธีที่ทางสงฆ์เขาจัดขึ้นเป็นการภายในซะส่วนใหญ่นะครับนอกจากนี้นะครับเราพบว่า ในการจะเดินนะครับก็จะปกติบางคนนะฮะไม่เข้าใจพิธีการคือไปวัดปุ๊บนึกว่าเดินได้เลยจริงๆแล้วจะต้องรอนะครับพิธีการคือจะให้พระภิกษุสงฆ์เนี่ยนะครับเป็นคนเดินนำแล้วพวกเราเนี่ยก็จะเดินตามนะครับโดยเดินเวียนเทียนนะฮะทั้งหมด3รอบนะครับโดยการเดินเวียนขวาหรือที่เรียกว่าทักษิณาวัตรนะครับ สำหรับพิธีต่อไปนะครับคำใบ้แรกเขาบอกว่าเป็นการทำทานที่ได้บุญมากครับ ข้อ2นะครับเขาบอกว่าเป็นการถวายสิ่งของแด่พระสงฆ์โดยที่ไม่เจาะจง และข้อสุดท้ายนะครับเขาบอกว่ามีคำถวายคืออิมานิมะยังพันเตภัตตานิสัปปาริวารานิ นักเรียนลองคุ้นๆไหมครับว่านี้คือเรื่องอะไรเอ่ย อันนี้คือพิธีการถวายสังฆทานนั่นเองนะครับจริงๆการถวายสังฆทานเนี่ยอาจจะทำเป็นพิธีแยกไปเลยหรืออาจจะถูกทำไมครับนำไปแทรกอยู่ในพิธีการอื่นๆก็ได้นะครับเหตุที่เขาบอกว่าเป็นการทำทานที่ได้บุญมากก็เพราะว่าเป็นการทำทานแบบที่ไม่เจาะจงบุคคลนะครับซึ่งพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าพิธีการทำทานแบบนี้เป็นการทำทานที่ได้บุญมากเพราะเราไม่ยึดติดกับตัวบุคคลนั่นเองนะครับและในการกล่าวถวายคำนะครับ ถ้าเกิดอ่านคำแปลเนี่ยนะครับนักเรียนมีหนังสือหรือนักเรียนสามารถสืบค้นเพิ่มเติมได้เนี่ยเราจะพบว่าคำแปลคือ เป็นคำแปลคือข้าพเจ้านะครับทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหาร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้นะครับนั่นก็คือคำแปลของภัตตานิกับสัปปริวารานินั่นเองนะครับแต่ทีนี้อันนี้คุณครูก็ให้เป็นเกร็ดนะครับนิดนึงก็คือเวลานักเรียนไปตามวัดบางวัดเนี่ยจะมีคำกล่าวถวายสังฆทานอีกบทหนึ่งก็คือ อิมานิมะยังพันเตสังฆทานานินะครับก็เหมือนเป็นการกล่าวเจาะจงไปเลยว่าฉันจะถวายสังฆทานนะครับอันนี้บางวัดก็อาจจะเป็นใช้แบบนี้นักเรียนไปอาจจะได้ไม่ต้องงงนะครับว่าเอ๊ะสรุปแล้วเราใช้บทไหนกันแน่นะครับสำหรับพิธีถัดมาครับพิธีนี้นะครับสำหรับคำใบ้แรกนะครับเกี่ยวข้องกับคำว่าผ้าวสิกะสาดกนะครับต่อมานะครับพิธีนี้นะครับมีการเกิดขึ้นครั้งแรกในสมัยพุทธกาลนะครับโดยมีนางวิสาขานะครับเป็นผู้ขอถวายครั้งแรกนะครับและคำกล่าวนะครับในการถวายคืออิมานิมะยังพันเตวสิกะสาติกานินะครับตรงนี้นักเรียนพอจะคุ้นไหมครับว่าเป็นเกี่ยวข้องกับพิธีอะไรนะครับ หลายคนอาจจะคุ้นหลายคนจะไม่คุ้นนะครับพิธีนี้เกี่ยวข้องกับพิธีการถวายผ้าอาบน้ำฝนนะครับอันนี้ก็เกิดขึ้นตั้งแต่ในสมัยพุทธกาลแล้วนะครับที่นางวิสาขาเนี่ยได้ใช้ให้สาวใช้นะครับได้ไปที่วัดแล้วพบว่าทำไมครับเหล่าภิกษุสงฆ์เนี่ยครับนางทำไมครับ เปลือยกายกำลังเพื่ออาบน้ำฝนกันนะครับก็มองว่าเป็นภาพที่ไม่สำรวมนะครับนางวิสาขาก็เลยขอพระเจ้านะครับที่จะถวายผ้าสำหรับให้พระสงฆ์เนี่ยใช้นุ่งห่มในการอาบน้ำฝนนะครับซึ่งต่อมาผ้านี้ก็คือใช้ในการนุ่งห่มอาบน้ำของพระสงฆ์ด้วยนะครับตรงนี้ซึ่งภาษาบาลีเนี่ยจะเรียกว่าผ้าวสิกสาดกนะครับสำหรับพิธีต่อไปนะครับคือพิธีที่จัดในช่วงวันแรม1ค่ำเดือน11นะครับไปจนถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน12นะครับ พิธีนี้นะครับเป็นคำหมายนะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับคำว่ากรอบไม้หรือสะดึงนะครับนักเรียนรู้จักคำว่าสะดึงไหมฮะสะดึงคือกรอบไม้ที่ใช้สำหรับขึงผ้าให้ตึงแล้วก็เย็บผ้านะครับซึ่งตรงนี้เขาบอกเป็นแม่แบบสำหรับเย็บผ้าจีวรนะครับ คำใบ้สุดท้ายครับพิธีนี้สามารถแบ่งได้ออกเป็นพิธีหลวงแล้วก็พิธีราษฎร์นะครับ คุ้นๆไหมครับเป็นพิธีที่จัดช่วงอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ พิธีนี้คือ การถวายนะครับหรือการทอดกฐินนั่นเองนะครับพิธีทอดกฐินนี้นะครับเขาจัดว่าเป็นกาลทานกาลทานก็คืออะไรครับเป็นการทำทานนะครับที่จัดในเฉพาะช่วงเวลาหนึ่งนะครับก็คือเราสามารถทำได้ตั้งแต่ช่วงของหลังการออก พรรษานะครับไปจนถึงก่อนวันลอยกระทงของเราถ้าเกิดเรียกง่ายๆนะครับถ้าเกิดดูตามช่วงเวลานะครับโดยการทอดกฐินนี้นะครับสำหรับประเทศไทยเนี่ยก็จะมีการจัดออกเป็นทำไมฮะหมวดหมู่ต่างๆนะครับเราจะมีคำที่อาจจะเคยได้ยินกันเช่นจุลกฐินหมายถึงกฐินที่ทำไมฮะต้องทำอย่างเร่งด่วนนะครับมีเครื่องประกอบกฐินที่จำนวนไม่มากเพื่อให้เสร็จภายใน1วันนะครับ ต่อมานะครับอีกคำหนึ่งคือคำว่ามหากฐินอันนี้จะเป็นกฐินที่มีเวลาการตัดเตรียมค่อนข้างนานมีเครื่องประกอบกฐินเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับและนอกจากนี้นะครับยังสามารถแบ่งตามที่ว่าใครเป็นผู้จัดอย่างเช่นถ้าเกิดพระมหากษัตริย์เป็นผู้จัดนะครับก็จะเรียกว่ากฐินหลวงอันนี้อย่างในภาพที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเดินทางเสด็จไปถวายนะครับผ้าพระกฐินเองเนี่ยจะเรียกว่ากฐินหลวงแต่ถ้าเกิดพระมหากษัตริย์นะครับทรงมอบหมายให้พระบรมวงศานุวงศ์นะครับเป็นผู้แทนพระองค์ในการที่จะทำไมครับไปถวายพระกฐินจะเรียกว่ากฐินพระราชทานนะครับและต่อมายังมีคำว่ากฐินต้นกฐินต้นคือพระมหากษัตริย์นะครับทรงเสด็จไปถวายพระกฐินนะครับยังวัดอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่พระอารามหลวงและสุดท้ายนะครับเป็นคำว่ากฐินราษฎร์กฐินราษฎร์ก็คือราษฎรหรือประชาชนโดยทั่วไปนะครับเป็นเจ้าภาพในการจัดถวายผ้ากฐินนะครับ สำหรับพิธีถัดมาครับเกี่ยวข้องกับคำนะคะ keyword คือ 1 เป็นการยอมให้ว่ากล่าวตักเตือนข้อ2นะครับทำในวันสุดท้ายของการจำพรรษา และข้อสุดท้ายนะครับเป็นสังฆกรรมนะครับประเภทยติกรรมครับ สำหรับพิธีนี้นะครับเราอาจจะไม่คุ้นกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นพิธีที่พระสงฆ์เนี่ยจัดขึ้นเป็นการภายในนะครับพิธีนี้นะครับคือพิธีที่เรียกว่าปวารณานะครับการปวารณาคือการที่พระสงฆ์นะครับมีโอกาสได้ว่ากล่าวตักเตือนกันนะครับในสิ่งที่มองเห็นว่า พระแต่ละรูปเนี่ยมีโอกาสทำผิดพลาดนะครับการว่ากล่าวตักเตือนตรงนี้นะครับพระสงฆ์ก็ต้องยอมรับฟังนะครับในการว่ากล่าวตักเตือนนะครับของพระสงฆ์รูปอื่นนะครับไม่ถือโทษโกรธเคืองและตัวเองนั้นทำไมครับก็นำมาปรับปรุงตัวเองนะครับตรงนี้ซึ่งจะจัดขึ้นเป็นการภายในนะครับแล้วก็จะจัดขึ้นในวันสุดท้ายของวันจำพรรษาครับ เป็นอย่างไรบ้างครับจบไปแล้วนะครับสำหรับพิธีทางศาสนาต่างๆนะครับก่อนจะขึ้นเรื่องต่อไปนะครับเรามา ถามคำถามนี้กันก่อนนะครับคำถามนี้นะครับคุณครูขอถามนักเรียนหน่อยว่าศาสนพิธีนะครับสามารถแบ่งได้กี่ประเภทครับเมื่อสักครู่เราบอกว่าแบ่งได้2ประเภทตามกาลอะไรครับจำแนกว่าเป็นศาสนพิธีที่เกิดขึ้นเนื่องในพุทธบัญญัติคือพระเจ้าทรงบัญญัติไว้หรือว่าเป็นศาสนพิธีที่ เรานำทำไมฮะศาสนาพุทธเข้ามาเกี่ยวข้องภายหลังใช่ไหมครับแต่อันนี้คุณครูจะถามว่าเอ๊ะมันแบ่งประเภทต่างๆได้อีกกี่ประเภทนะสำหรับศาสนพิธีนะครับก็สามารถแบ่งเป็นประเภทได้อีก4ประเภทนะครับ ใช้เกณฑ์หนึ่งนะครับนักเรียนแตกต่างกับเมื่อสักครู่ที่เราใช้เกณฑ์ในเรื่องของพุทธบัญญัติกับเป็นศาสนพิธีที่ศาสนาพุทธเข้าไปเกี่ยวข้องในภายหลังนะครับอันนี้จะใช้เกณฑ์ในเรื่องของประเภทว่าเป็นการทำบุญแล้วให้ก่อให้เกิดลักษณะแบบใดเกิดขึ้นนะครับเราสามารถจำแนกได้4ประเภทคือประเภทแรกครับบุญพิธีบุญพิธีนะครับคือการทำบุญนะครับเนื่องในโอกาสต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานมงคลงานอวมงคลนะครับ ซึ่งพิธีแบบนี้นักเรียนน่าจะได้เข้าร่วมค่อนข้างมากเลยนะครับนักเรียนพอจะนึกออกไหมครับว่ามีพิธีอะไรบ้าง ถ้าเกิดเป็นงานมงคลก็ใช่อะไรครับการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ใช่ไหมครับมีอะไรครับบางคนอาจจะมีการทำบุญวันเกิดนะครับเวลามีอายุมากๆก็จะมีการจัดทำบุญวันเกิดให้กับผู้สูงอายุใช่ไหมครับอันนี้หรือถ้าเกิดนักเรียนตอนเด็กๆอาจจะถามคุณพ่อคุณแม่ว่าหนูเคยมีการทำกลผมไฟไหมอันนี้ก็จะมีการเรียกว่าเป็นบุญพิธีเช่นเดียวกันนะครับส่วนในงานบุญพิธีนะครับประเภทอวมงคลนะครับก็เป็นการทำบุญในด้านที่เรียกว่าเราไม่อยากจะร่วมนะครับแต่ เราก็ไปกันนะครับเช่นอะไรครับนักเรียน เช่นงานศพนะครับหรืออาจจะเป็นการทำบุญครบรอบวันตายของผู้เสียชีวิตนะครับ ถัดมานะครับเป็นทานพิธีนะครับนั่นก็คือพิธีที่เกี่ยวข้องกับการถวายทานนะครับสามารถแบ่งเป็นเพศต่างๆได้ดังนี้นะครับ อันแรกครับเป็นกาลทานกาลทานคือการทำบุญนะครับที่มีการจำกัดเรื่องการก็คือเวลานะครับมีการกำหนดเรื่องของช่วงเวลาที่การทำว่าสามารถทำได้เพียงแค่ช่วงเวลานี้เท่านั้นตัวอย่างเช่นเมื่อสักครู่นะครับที่เราได้เรียนมาแล้วก็เช่นเรื่องของการถวายผ้าอาบน้ำฝนว่าจะสามารถทำได้นะครับในช่วงระยะเวลา1เดือนหลังจากการออกพรรษาใช่ไหมครับต่อมานะครับพิธีอากาลทานอากาลทานคือไม่เกี่ยวเนื่องด้วยการเวลาคือไม่มีการจำกัดว่าจะทำได้ยังไงครับกี่ครั้งนะครับหรือว่ามีการจำกัดว่าทำได้ช่วงเวลาไหนซึ่งสามารถแบ่งออกเป็น2ประเภทย่อยนะครับเรียกว่าปฏิบุคลิกทานก็คือเรื่องของการทำทานนะครับโดยการเจาะจงบุคคลนะครับ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งเรียกว่าสังฆทานก็คือการทำทานโดยที่ไม่เจาะจงนะครับซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ทรงบัญญัติว่าสังฆทานนะครับจัดเป็นการทำทานที่ได้บุญมากอันเนื่องมาจากว่าเราไม่ยึดติดกับตัวบุคคลนะครับถือว่าการทำตรงนี้ทำด้วยใจที่บริสุทธิ์จึงได้บุญค่อนข้างมากนะครับ ถัดมานะครับเป็นพิธีที่เรียกว่ากุศลพิธี กุศลพิธีคือการร่วมพิธีและก่อให้เกิดสิ่งดีงามกับตัวเรานะครับ ตัวอย่างเช่น การอุปสมบทนะครับ การประกาศตนเป็นพุทธมมักกะนะครับ หรือแม้กระทั่งพิธีง่ายๆ อย่างเช่น การเวียนเทียนเนี่ยนะครับ ก็จัดเป็นกุศลพิธี นักเรียนอาจจะสงสัย เอ๊ะ อย่างเวียนเทียนเนี่ยก่อให้เกิดสิ่งดีงามในชีวิตของเราได้อย่างไรนะครับคุณครูก็ถามนักเรียนต่อนะครับ นักเรียนเคยไปร่วมการเวียนเทียนนั้นใช่ไหมครับ ตอนเวียนเทียนเนี่ยเราเดินรอบพระอุโบสถนะครับ หรือศาสนสถานสำคัญในวัดเนี่ยนะครับ เราก็ทำไมฮะ จิตของเราก็จะจดจ่อแน่วแน่เป็นสมาธิตรงนั้นเองนะฮะ ถือว่าได้เกิดสิ่งดีๆกับชีวิตของเราแล้ว เพราะเนื่องจากใจและจิตของเราไหมฮะ เป็นสมาธินั่นเอง และประเภทสุดท้ายนะครับ ปกิณกะพิธีก็คือพิธีเบตเตเร็ตนะครับ ที่ไม่ได้ถูกจัดอยู่นะครับ ใน3พิธีแรกที่กล่าวมาแล้วนะครับ ตัวอย่างเช่นเรื่องของการกรวดน้ำนะครับ อันนี้เป็นต้น นักเรียนครับ นักเรียนเคยได้ร่วมพิธีใดๆบ้างครับ ที่ทั้งหมดที่ครูได้พูดมาแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครเคยร่วมพิธีอะไรมาแล้วนะครับ นักเรียนลองคิดสิครับว่าแต่ละพิธีเขาก็มีลำดับขั้นตอนของการเข้าร่วมใช่ไหมครับ หรือการจัดกิจกรรมนั้นนะครับ แต่วันนี้นะครับคุณครูก็จะขอมานำเสนอต่อนะครับว่าและพิธีสำคัญสำคัญที่เราควรต้องรู้ไว้นะครับ ว่ามีลำดับขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้พิธีแรกนะครับที่จะพูดกันนั่นคือพิธีอุปสมบทนะครับ พิธีอุปสมบทนะครับคือพิธีอะไรนะครับ แล้วก็มีความสำคัญต่อพระพุทธศาสนาอย่างไรครับ อันนี้นักเรียนอาจจะยิ้มแล้วนะครับพอได้เห็นคำถามนี้นะครับ ง่ายมากเลยนะครับ พิธีอุปสมบทนะครับ หรือบางครั้งเราจะว่าพิธีอุปสมบทบรรพชาเราจะเรียกรวบกันเลยก็มีนะครับ ก็คือการบวชนั่นเอง ซึ่งการบวชตรงนี้นะครับ ในปัจจุบันก็สามารถแบ่งได้2ลักษณะ ลักษณะแรกนะครับ คือการบวชเป็นสามเณรหรือที่เรียกว่าบรรพชานะครับ ซึ่งการบวชเป็นสามเณรนี้ สามเณรก็ต้องรักษาศีลทั้งหมด 10 ข้อด้วยกันนะครับ และประเภทที่2 หรือลักษณะที่2 ก็คือการบวชเป็นพระ เราเรียกว่าอุปสมบทนะครับ ซึ่งพระสงฆ์เนี่ยนะครับ ก็ต้องรักษาศีลทั้งหมด 227 ข้อด้วยกันนะครับ แต่ทีนี้ทำไมบางครั้งเราถึงพบว่าเขาเรียกควบกันว่าพิธีอุปสมบทบรรพชานะครับ เพราะก่อนที่เราจะบวชเป็นอะไรฮะ เป็นพระเนี่ยนะครับ เราพบว่าพระสงฆ์เนี่ยจะต้องมีการผ่านการบวชเป็นสามเณรมาก่อน ฉะนั้นก็เรียกง่ายคือต้องผ่านพิธีของการบวชบรรพชานะครับ เป็นเณร เสร็จแล้วก็ค่อยบวชต่อเป็นพระ เขาจึงเรียกควบกันว่าพิธีอุปสมบทบรรพชานั่นเองนะครับสำหรับคุณสมบัตินะครับของผู้ที่จะอุปสมบทบรรพชาได้เนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติหลายประการด้วยกันตามที่พุทธบัญญัติได้บัญญัติเอาไว้นะครับ เช่นไม่เด็กเกินไปนะครับ เพราะว่านี้จริงๆเป็นพิธีที่เราบอกแล้วเป็นกุศลพิธีใช่ไหมฮะ เรียกว่าทำไมฮะจะต้องมีความพร้อมระดับหนึ่งถ้าเกิดมาแบบที่ยังไม่มีความพร้อมเนี่ยนะครับก็อาจจะทำไมฮะไม่ได้เกิดประโยชน์หรือว่าก่อให้เกิดเรื่องความเดือดร้อนคนอื่นฉะนั้นเรียกง่ายคือไม่เด็กเกินไปนะครับ ตรงนี้ข้อถัดมาครับไม่เป็นโรคติดต่อนะครับ ไม่มีอวัยวะที่ไม่สมบูรณ์นะครับหรือข้อสุดท้ายคือไม่เป็นคนที่ต้องห้ามอันนี้นะครับครูก็ฝากนักเรียนไปสืบค้นเพิ่มเติมต่อนะครับว่า ที่บอกว่าไม่เป็นบุคคลที่ต้องห้ามนะครับลักษณะที่ต้องห้ามเหล่านี้มีอะไรบ้างนะครับถ้านักเรียนทราบคำตอบแล้วนะครับก็ลองจดเพิ่มเติมลงในสมุดบันทึกของตัวเองนะครับอีกคำหนึ่งนะครับที่เราจะได้ยินกันเวลาจะมีพิธีอุปสมบทบรรพชานะครับก็คือการตระเตรียมเครื่องอัฐบริขารนะครับคำว่าอัฐบริขารคืออะไรนะครับก็คือของที่จำเป็นสำหรับผู้อุปสมบทนะครับทีนี้มีกี่อย่างล่ะนะครับก็มาจากชื่อเลยอัฐะแปลว่าอะไรครับอัฐะแปลว่า8นะครับก็คือมี8อย่างหรือ8สิ่งด้วยกันนะครับอย่างแรกคือบาตรนะครับอย่างที่2คือสบงสบงคืออะไรครับสบงคือผ้านุ่งนะครับถัดมานะครับจีวรจีวรคืออะไรครับจีวรคือผ้าห่มนะครับและสุดท้ายนะครับคือสังฆติคือผ้าพาดบ่านะฮะนี่เป็นที่มาเขาถึงเรียกว่าผ้าไตรจีวรนะครับก็คือมี3ส่วนฮะสบงจีวรสังฆตินะครับถัดมานะครับมีประคตเอวประคตเอวก็คล้ายๆกับเข็มขัดใช้สำหรับรัดนะครับถัดมาครับมีผ้ากรองน้ำเพราะในอดีตเนี่ยพระสงฆ์ไม่ได้อยู่จำนานที่วัดตลอดเวลาบางทีต้องไปจาริกนะฮะดันสถานที่ต่างๆ ก็การดื่มน้ำก็เป็นสิ่งสำคัญก็ต้องดื่มน้ำที่ไหมฮะสะอาดแล้วก็ปราศจากสิ่งที่มีชีวิตต่างๆก็ต้องมีผ้ากรองน้ำพกไปด้วยนะครับถัดมาครับมีดโกนใช้สำหรับทำอะไรครับสำหรับปรงผมนะครับและสุดท้ายครับคือกล่องเข็มนะครับแล้วก็พร้อมด้วยด้ายกับเข็มนั่นก็คือเอาไว้ใช้สำหรับเย็บนะครับจีวรเพราะจริงๆแล้วเนี่ยพระสงฆ์จะต้องเป็นผู้ที่มีความสมถะนะครับเป็นผู้ที่มีความประหยัดพระเรียกว่าผ้าจีวรหรือผ้าไตรต่างๆเนี่ยขาดเราจะไม่ใช่ว่าทิ้งแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะครับแต่จะต้องเย็บไปเรื่อยๆใช้ไปเรื่อยๆจนกว่าที่ว่าผ้าจะเปื่อยยุ่ยจนใช้ไม่ได้นะฮะก็จะมีกรรมวิธีในการที่จะเอาผ้านี้ไปแปลต่อไปเช่นเรื่องของการสับนะครับไปใช้เป็นผ้าคีริ้วก่อนนะฮะผ้าคีริ้วใช้แล้วมันเปื่อยอีกนะฮะก็บอกว่าให้เอาไปสับนะครับแล้วก็ไปทิ้งตามโคนต้นไม้อย่างเงี้ยเพื่อเป็นปุ๋ยต่อไปนะฮะเนื่องจากผ้าแต่ก่อนเนี่ยเป็นเรื่องของอะไรฮะเป็นเส้นใยธรรมชาติใช่ไหมครับ ส่วนอัฐบริขารนะครับของสามเณรเนี่ยก็จะมีการแตกต่างกันนะครับก็จะมีสบงนะครับจีวรนะครับประคตเอวอังสะอังสะคล้ายๆเป็นเสื้อชั้นในครับนักเรียนมีผ้ารัดอกนะครับแล้วก็บาตรอันนี้เป็นอัฐบริขารของใครครับของสามเณรก็จะมีความแตกต่างกับของพระภิกษุสงฆ์นิดนึงนะครับ ส่วนลำดับพิธีในการบรรพชาอุปสมบทนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่การที่เรานะครับตระเตรียมในการลาญาติผู้ใหญ่นะครับหรือผู้ที่เราเคารพนับถือนักเรียนจะเห็นนะครับญาติของเรานะครับหรือตัวนักเรียนเองที่เคยเข้าร่วมพิธีเนี่ยบางทีจะมีการถือพานใช่ไหมครับไปหาพ่อแม่ของเราเพื่อไปบอกว่าเดี๋ยวผมจะลาบวชอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีการให้ท่านเนี่ยได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับเราใช่ไหมครับถัดมานะครับจะเป็นการปรงผมการปรงผมก็คือการใช่ไหมฮะตัดผมแล้วก็โกนผมนะครับที่พร้อมเข้าสู่การบวชนะครับถัดมานะครับก็คือการนำนาคเข้าโบสถ์นะฮะตอนที่เรียนปรงผมแล้วเนี่ยนะครับแล้วนักเรียนชุด สวมชุดสีขาวนะครับหรือนักเรียนเคยเห็นญาติของนักเรียนฝ่ายชายนะฮะที่ทำไมฮะปรงผมเรียบร้อยแล้วสวมชุดสีขาวอย่างในภาพนะครับอันนี้เขาจะเรียกว่านาคนะครับก็คือบุรุษที่เตรียมจะบวชนะครับจริงๆก็จะมีประวัติด้วยนะว่าทำไมถึงเรียกว่านาคนะครับอันนี้ถ้าเกิดใครสนใจคุณครูฝากไปสืบค้นนะฮะว่าทำไมถึงเรียกว่านาคถ้าเกิดคุณครูบอกนะตอนนี้เรื่องราวของเราในวันนี้คงจะยืดยาวเรียนไม่จบแน่เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเข้าสู่การพิธีบรรพชาอุปสมบทก็จะบวชเป็นเณรก่อนอย่างที่ครูบอกนะครับจากนั้นจึงเข้าสู่การอุปสมบทเป็นพระสงฆ์นะครับและจากนั้นนะครับก็จะมีการกรวดน้ำหลังพิธีนะครับเพื่อเป็นการทำไมครับแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลนะครับในการเข้าร่วมพิธีในการครั้งนี้นักเรียนคิดว่าพิธีอุปสมบทบรรพชานะครับมีคุณค่าและประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาอย่างไรครับ จริงๆแล้วคุณค่าและประโยชน์ตรงนี้นะครับสามารถแบ่งได้2ประเด็นด้วยกันประเด็นแรกคือประโยชน์ต่อคนที่ไหมฮะ เข้าร่วมของการบวชเลยนะครับก็คือเป็นการนะได้ฝึกพัฒนาจิตใจตนเองร่างกายตนเองหรือเรื่องของศีลธรรมในการฝึกอบรมตรงนี้นะครับในการที่เราได้ศึกษาหลักธรรมนะครับทำให้เกิดความสำรวมนะครับในจิตใจของเรานะฮะหรือร่างกายของเรา ในขณะเดียวกันก็เป็นประโยชน์ต่อศาสนาพุทธของเราในเรื่องของอะไรครับ การที่เป็น ทำนุบำรุงศาสนาใช่ไหมครับเพราะว่าการบวชตรงนี้ก็คือการเพิ่มอะไรครับเพิ่มบุคคลที่จะเข้าไปเผยแผ่ศาสนาพุทธของเรานั่นเองนะครับ แล้วนักเรียนคิดข้ออื่นๆหรือลองวิเคราะห์ข้ออื่นๆได้ไหมครับว่าจริงๆแล้วพิธีอุปสมบทบรรพชายังมีประโยชน์ในเรื่องใดอีกบ้าง ถ้าเกิดนักเรียนคิดได้นะครับนักเรียนลองจดคำตอบของนักเรียนนะครับแล้วลองปรึกษานะครับคุณครูหรืออาจารย์ของนักเรียนนะครับว่านักเรียนเข้าใจถูกต้องหรือเปล่า มาที่พิธีต่อมาครับที่ครูเชื่อว่านักเรียนหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยได้เข้าร่วมกันนะครับเนื่องจากว่าโรงเรียนมีการจัดให้นะครับก็คือการแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ก่อนจะเรียนเรื่องของพุทธมามกะนะครับคุณครูขอถามนักเรียนก่อนครับว่านักเรียนเคยแสดงตนเป็นพุทธมามกะหรือไม่นะครับและการแสดงพุทธมามกะนี้นะครับคืออะไร นักเรียนพอจะคุ้นไหมครับตรงนี้หลายคนอย่างที่ครูบอกไปแล้วว่าบางโรงเรียนเนี่ยเขามีการจัดพิธีนี้ให้ใช่ไหมครับนักเรียนอาจจะเคยเข้าร่วมจากตรงนั้นหรือบางคนเนี่ยนะครับ ในหมู่บ้านนะครับหรือว่าคุณพ่อคุณแม่มีการพานักเรียนไปทำพิธีนี้นะครับการแสดงตนเป็นพุทธมามกะนะครับก็คือการแสดงตนว่าเราเป็นผู้ที่ไหมครับยอมรับนับถือพระพุทธเจ้านะครับเป็นของตนซึ่งพิธีนะครับเป็นพิธีที่ทำกันมาเนิ่นนานนะครับตั้งแต่สมัยพุทธกาลกันแล้วนะครับซึ่งก็ไม่มีกำหนดนะครับว่าในหนึ่งชีวิตของเราเนี่ยหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับจะทำได้แค่หนึ่งครั้งนะฮะสามารถทำได้มากมายหลายครั้งนะครับสามารถทำซ้ำๆกันได้นะฮะตามกำลังและความศรัทธาและความเลื่อมใสนั่นเองนะครับเหตุที่มีพิธีนี้ขึ้นในสมัยพุทธกาลก็เนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยบุคคลดั้งเดิมต่างๆที่เคยอาศัยอยู่ในช่วงของพุทธกาลเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาพราหมณ์ถูกต้องไหมครับ ทีนี้เนี่ยก็เป็นการประกาศว่าต่อไปนี้ฉันจะยึดถือพระเจ้าเนี่ยมาเป็นที่พึ่งของฉันแล้วจึงมีการจัดพิธีนี้ขึ้นนะครับ ต่อมาอย่างพวกเราเนี่ยนะครับเราเองเนี่ยก็นับถือศาสนาพุทธมาแต่กำเนิดไม่ได้เป็นพราหมณ์แล้วไม่ต้องประกาศตนอีกล่ะนะครับก็เพราะว่าการที่เรานับถือศาสนาพุทธเนี่ยบางครั้งเราไหมฮะเป็นการนับถือต่อเนื่องมาจากบุพการีของเราคือคุณพ่อคุณแม่นับถือเราก็นับถือตามมาใช่ไหมครับแต่การวิธีนี้ก็เหมือนเป็นการยืนยันให้เราไหมครับได้มีการทำไมฮะประกาศว่าตัวเราเองเนี่ยตั้งใจนะและรับรู้นะว่าฉันนับถือในศาสนาพุทธนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับในการแสดงตนเป็นพุทธมามกะนะครับสามารถแบ่งเป็น2ช่วงด้วยกันก็คือการเตรียมพิธีนะครับและในช่วงของการแสดงตนเป็นพุทธมามกะนะครับสำหรับการเตรียมพิธีก็เช่นการจัดสถานที่นะครับการที่เราไปหาภิกษุสงฆ์นะครับเพื่อนิมนต์ท่านมาเป็นพระมาเป็นประธานในการประกอบพิธีของเราอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้ก็คือช่วงของการตัดเตรียมพิธีนะครับรวมถึงการตัดเตรียมสิ่งของต่างๆดอกไม้ธูปเทียนเหล่านี้นะครับแล้วก็เป็นต่อมานะครับเมื่อเราเตรียมพรังพร้อมและถึงกำหนดของวันจัดงานแล้วก็จะเป็นเข้าสู่ของช่วงพิธีการแสดงตนเป็นพุทธมามกะนะครับสำหรับไฮไลท์สำหรับในการแสดงตนพุทธมามกะก็คือการกล่าวคำปฏิญาณนะครับดังที่นักเรียนเห็นอยู่ในหน้าจอนี้นะครับซึ่งก็ขึ้นต้นด้วยคำว่าเอสาหังพันเตนะครับ ก็จะมีความหมายนะครับถ้าเกิดนักเรียนได้ลองอ่านนะครับจนจบแล้วนักเรียนจะเห็นว่าความหมายนะครับของคำปฏิญาณนี้ก็คือการกล่าวนะครับว่าเราจะระลึกในส่วนของพระพุทธใช่ไหมครับพระธรรมและพระสงฆ์มาเป็นอะไรฮะมาเป็นสรณะก็คือที่พึ่งของเรานั่นเองนะครับตรงนี้ นอกจากนี้นะครับคำกล่าวนี้เนี่ยยังมีเกร็ดเล็กๆอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงบางคำนะครับจะเปลี่ยนไปตามผู้กล่าวเช่นผู้ชายอาจจะกล่าวแบบหนึ่งผู้หญิงอาจจะกล่าวแบบหนึ่งกล่าวคนเดียวใช้คำหนึ่งถ้าเกิดกล่าวเป็นหมู่คณะใช้คำอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับครูก็หวังว่านักเรียนเนี่ยถ้าสนใจนะครับหรือเกิดความสงสัยตรงนี้นะครับลองไปหานะครับคำตอบนะครับจากหนังสือเรียนนะครับจากข้อมูลอินเทอร์เน็ตหรือจะสอบถามจากผู้รู้ก็ได้นะครับว่าต้องใช้คำอย่างไรกันบ้างนะครับเวลานักเรียนไปปฏิบัติจริงจะได้ทำได้ถูกต้องนะครับ นักเรียนคิดว่าการแสดงตนเป็นพุทธมามกะนี้นะครับมีคุณค่าและประโยชน์อย่างไรครับ จริงๆประโยชน์และคุณค่าตรงนี้นะครับที่เราพอวิเคราะห์กันได้ก็คือประโยชน์ต่อตนเองนะครับการที่เราแสดงตนเป็นพุทธมามกะนี้นะครับก็เป็นเหมือนการที่เราประกาศเป็นการที่จิตใจนะครับของเรารับรู้แล้วว่าเราจะยึดเอาพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราใช่ไหมครับตรงนี้รวมถึงในพิธีเนี่ยตัวของพระที่เรานิมนต์มาท่านก็จะมีการใช่ไหมครับเทศนาสั่งสอนเราด้วยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการที่ทำให้ไหมฮะได้รับความเข้าใจเรื่องของหลักธรรมในการที่จะเป็นชาวพุทธที่ดีส่วนประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือประโยชน์ต่อศาสนาพุทธก็เป็นยังไงฮะเป็นการยืนยันว่าคนที่นับถือศาสนาพุทธเนี่ยเขาไหมฮะนับถืออย่างจริงจังนะเขารู้ตัวเองนะครับว่าควรจะทำอะไรยังไงนะครับที่จะช่วยกันทำนุบำรุงศาสนาพุทธของเราต่อไปนะครับ ก่อนจะจบเรื่องนี้กันนะครับคุณครูขอชวนนักเรียนนะครับมาวิเคราะห์ว่าศาสนพิธีทั้งหมดที่เราได้เรียนมานะครับมีคุณค่าและประโยชน์อย่างไรนะฮะนักเรียนลอง สรุปนะครับลองวิเคราะห์ออกมาเป็นประเด็นประเด็นนะฮะ นักเรียนพอจะวิเคราะห์ได้ไหมครับ บางคนอาจจะได้ใช่ไหมครับบางคนอาจจะไม่ได้ถ้าใครที่ยังไม่ได้นะครับคุณครูมาช่วยครับ เราสามารถวิเคราะห์ได้ประมาณ3ประเด็นด้วยกันนะครับด้านแรกคือประโยชน์ทางด้านใจของเรานะฮะทางด้านจิตใจเป็นไงฮะเราจะเห็นว่าพิธีการต่างๆเนี่ยนะครับจะช่วยทำให้จิตใจของเราเป็นไงฮะค่อนข้างที่จะ ดีขึ้นนะฮะบางทีเราหดหู่อยู่นะครับเราอยู่ในความเศร้า หรือเราอยู่ในความที่วิตกกังวลพอเราได้ร่วมนะฮะพิธีต่างๆเรารู้สึกว่าจิตใจของเราฮะเบิกบานชุ่มชื่นเหมือนมีกำลังใจเพิ่มขึ้นมาอันนี้ก็เป็นประโยชน์ทางใจของเรานะฮะเป็นการรับรู้ความรู้สึกซึ่งแต่ละคนก็รับรู้ที่อาจจะแตกต่างกันนะครับไปเพราะว่าเป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะครับต่อมานะครับเป็นประโยชน์ในเรื่องของการรักษาเอกลักษณ์ของชาติของเราอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าศาสนาพุทธเนี่ยนะครับเป็นศาสนาที่คนส่วนใหญ่ในประเทศของเราเนี่ยเคารพนับถือกันฉะนั้นพิธีต่างๆของศาสนาพุทธจึงเข้าไปแทรกซึมนะฮะอยู่ในเรียกว่าวิถีชีวิตนะครับจนเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของชาติของเราไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับฉะนั้นการที่เรานะฮะมีการเข้าร่วมนะครับหรือเรามีการทำไมครับยังคงสืบทอดศาสนาพิธีเหล่านี้อยู่ก็ถือว่าเหมือนกับการที่เราไหมฮะช่วยกันรักษาเอกลักษณ์ของชาติของเราให้คงอยู่นั่นเองนะครับข้อสุดท้ายนะครับคือการช่วยธำรงนะครับพระพุทธศาสนาของเรานะครับพระพุทธเจ้านะครับเคยบอกว่าแก่นของศาสนาพุทธเนี่ยก็คือเรื่องของหลักธรรมคำสอนถูกต้องไหมครับแต่เราก็ต้องยอมรับว่า หากมีเพียงแค่หลักธรรมคำสอนเนี่ยอาจจะไหมฮะ ศาสนาพุทธอาจจะอยู่ได้ใช่ไหมแต่อาจจะไม่ไหมฮะ ไม่ได้เรียกว่าแพร่หลายขนาดนี้ส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ศาสนาพุทธยังคงอยู่ด้วยนะครับก็คือเรื่องของศาสนพิธีนะครับซึ่งเขาเปรียบว่าเหมือนกระพี้นะครับที่ช่วยห่อหุ้มแก่นนะฮะหรือลำต้นของต้นไม้ให้คงอยู่ได้นั่นเองนะครับตัวกระพี้หรือตรงนี้ก็คือเปลือกนั่นเองที่คอยหุ้มต้นไม้ให้คงอยู่นั่นเองนะครับ ครูก็หวังว่านักเรียนก็สามารถวิเคราะห์นะครับในเรื่องของคุณค่าและประโยชน์ในศาสนพิธีได้นะครับหากนักเรียนสามารถวิเคราะห์ได้เพิ่มเติมมากกว่านี้คุณครูก็ดีใจด้วยนะฮะแต่ถ้าเกิดนักเรียนยังไม่มั่นใจว่าสิ่งที่ตัวเองวิเคราะห์มาถูกต้องหรือเปล่าอย่าลืมนะครับเอาคำตอบนี้นะฮะลองไปเช็คจากหนังสือนะครับเรียนของเราหรือว่าข้อมูลอินเทอร์เน็ตหรืออาจจะสอบถามคุณครูของเราว่าเราเข้าใจถูกต้องหรือเปล่านะครับก่อนจะจบกันในเรื่องนี้นะครับคุณครูขอมอบหมายนะครับชิ้นงานแล้วก็ภาระงานให้นักเรียนเนี่ยได้ทำกันหนึ่งอย่างนะครับในหัวข้อว่าปฏิบัติตนตามศาสนพิธีเท่ากับการรักษาไว้ซึ่งศาสนานะครับ โดยขอให้นักเรียนนะครับแบ่งกลุ่มนะครับแต่ละกลุ่มร่วมกันถ่ายคลิปวิดีโอนะครับเข้าร่วมศาสนพิธีหรือพิธีกรรมทางศาสนานะครับของกลุ่มตนเองมา1คลิปนะครับโดยนำเสนอนะครับให้เห็นถึงภาพรวมของการปฏิบัติตนในการเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนานะครับที่ถูกต้องและก็เหมาะสมนะครับแล้วเผยแพร่คลิปวิดีโอนะครับดังกล่าวนี้ลงในสื่อออนไลน์นะครับ เพื่อเป็นการรักษาสืบทอดนะครับแล้วส่งต่อแนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้องนี้ให้กับ บุคคลที่สนใจนะครับ แล้วก็เป็นการทำให้พุทธศาสนาอยู่คงอยู่สืบไปนะครับ อันนี้ก็ฝากนักเรียนนะครับ ลองทำกัน สำหรับก่อนที่จะจบกันไปนะครับ ก็มาสรุปกันในเรื่องนี้เป็นไงบ้างครับ นักเรียนเรียนเรื่องของศาสนพิธีไปแล้ว นักเรียนพอจะสรุปบทเรียนได้ว่าอย่างไรกันบ้างครับ สำหรับศาสนพิธีนะครับก็เป็นระเบียบแบบแผนนะครับที่ควรปฏิบัติในทางศาสนา เป็นการแสดงให้เห็นว่านะครับความเจริญด้านจิตใจของผู้นับถือศาสนาเนี่ยมีมากน้อยเท่าไหร่นะครับ การเข้าร่วมศาสนพิธีเนี่ยนอกจากจะเป็นการทำรงรักษาเอกลักษณ์ของชาติแล้วนะครับ ก็ยังเป็นการสืบต่ออายุของพุทธศาสนาของเราอีกด้วยนะครับ และจริงๆ แล้วในการเข้าร่วมนี้ก็ก่อให้เกิดประโยชน์นะครับ ต่อทั้งตัวเราเองแล้วก็ศาสนาของเรานะครับ ก็จบกันแล้วนะครับ นักเรียนสำหรับในเรื่องของศาสนพิธีนะครับ คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจบทเรียนนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ และก็อย่าลืมนะครับ หากยังมีข้อสงสัยนะครับ อย่าลืมไปสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติม รวมถึงไปลองไปสอบถามนะครับ คุณครูของนักเรียนกันนะครับ ในวันนี้พบกันเท่านี้ครับ สวัสดีครับ